คุณ
ว่า
วันนี้เรา cover เป็นอะไร
ก็ตามทาเสียเส้นน่ะ
แล้วบอกหิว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 แล้วก็เดินมานี่
เราจะได้คุยกันเมื่อไหร่มินิมอลต้องแบบนี้คุณไม่กระตกกระตาก
กระซอกกระตากมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เข้มเข้มทำเป็นเข้ม
วันนี้นะครับเรามาเปิดกับ Fashion Take Note
Front Row ค่ะ เราก็ตั้งใจว่าจะใช้ชื่อ Front Row เพราะว่าเราอยากจะไปนั่งกินตามที่ต่างๆ แล้วก็จะพูดถึงแฟชั่น
อืม อืม
reference นู่นนี่ขึ้นมา บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดใครจะให้เราไปกินร้านไหนอะไรเงี้ย inbox แล้วก็แนะนำเรามาได้ เราก็จะไปป่วนหน้าร้านเขาแบบเนี้ยทุกๆที่
อืม อืม อืม
ตามคอนเซ็ปต์ <laughs> ทำไมอ่ะ
ตอนเช้ามา on the road
On the road ตอนนี้ไม่เอาแล้วเพราะเราทะเลาะกัน
อ่ะ
ถ้ากลับไปดูตอนช่วงที่เราถ่ายมาตอนแรกคือเดินด่ากันเลย
เออ เอา follow จริงๆแล้วนะ
เป็น Front Row เลย ต่อไปเราจะไปกินข้าวร้านไหน เราจะนั่งหน้าร้านไปการเรียกแขกแล้วก็ไล่แขกไปในตัว
เออ
เรียกแขก เรียกแขกค่ะคุณพี่ เรียกแขกสุด
หนึ่ง
Welcome back to Fashion Take Note ซีซั่นแรกเราทำได้ดีมาก
เออซีซั่นนี้เป็นไง
คนติดตามเรา
9 ล้านคน
900 คน Fashion Take Note on the road
มันต่างยังไงคุณ on the road เนี่ย
คือรอบเนี้ยเราจะไปกินเว้ย
นี่คือประเดิม EP แรกเลย
มันมีทีแรก
ถนนเยาวราช
เพราะว่าต้อนรับช่วงตรุษจีน
ถนนเส้นนี้เป็นยังไงบ้างคุณ คือมีประวัติมายาวนานนะ ตั้งแต่สมัยร.5 คุณรู้ไหม
อันนี้ถามหรือจะเล่า
ขอเล่าแล้วกัน
โอเค
มันเป็นถนนที่ยาวกิโลกว่า เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย
อ๋อ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยมาจากคนจีนแต้จิ๋วนะฮะ
เราไม่เคยแบบจะมาทำรายการออนซีเรียเพราะเรารู้ว่าคุณเหนื่อยมาก พามากินร้านอร่อยอร่อย
เยาวราช EP แรก
เอาสัก 4 ร้านพอ ไปเลยไหมล่ะ
ได้เลย
คุณทำการบ้านมาหรือเปล่าหรือใจจะมาไป
ผมทำทุกวันเหรอคุณทำการบ้านเนี่ยนะ ไป
ไม่ฉันไม่รู้จะไปร้านไหน
คาเฟ่ไหมล่ะ
ทำไมต้องคาเฟ่ก็ตามทาเสียเส้นน่ะ
ชวนเข้าตั้งแต่แรกแล้วบอกหิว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 แล้วก็เดินมานี่
เราจะได้คุยกันเมื่อไหร่
คุณ
ว่า
วันนี้เรา cover เป็นอะไร
ตามเรื่องเยอะมาก
หน่อเขาคืออะไรอ่ะ
มันจะถามทุกอย่างที่อยู่ในนี้
<laughs>
เอาชานมนะคะ แล้วก็เอาขนมปังสังขยา
เอาชุดอาหารเช้าได้ไหมเธอเป็นไงบ้างคุณสำหรับวันนี้ที่มาเยาวราชกัน
ขนมจีบ เล่าเรื่องร้านนี้ก่อน ที่มาร้านเนี้ยคือเคยมาแล้วครั้งนี้
ชื่อร้านอะไรนะ
เอ็กเต็งผูกี
แปลว่า
โอ้โห คุณน้อง
อันนี้ตัด ไหหลำทั่วตั้ง
คุณทวดเป็นคนตั้งไหหลาม ก็คือร้านนี้อยู่เป็น100 ปีแล้ว แล้วเขาเพิ่ง renovate
อ๋อ อ่า
ก็มีการทำกำแพงใหม่อะไรเงี้ย ก็เหมาะกับการเป็นเช็คอิน
อ่า
คือเข้ามาง่ายมาก ร้านนี้ก็คืออยู่ในซอยวัด
อ่า
ไม่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวให้ขึ้น
What do you mean What do you mean
What you like this อ่ะ
อ๋อเหรอ
ร้านนี้ก็จะขายกาแฟที่เป็นแบบกาแฟโบราณพวกแบบโอเลี้ยง
อืม
โอยัวแล้วขายพวกขนมจีบอะไรเงี้ยแต่ขนมจีบหมูคือยืนหนึ่ง
อ่า เหรอก็คือร้านนี้มีนมเย็นที่อร่อยมาก
ใช่ แต่นมฉันก็อร่อยนะ
โอ้
เข้าเรื่องจริงๆช่วงเนี้ยที่มาร้านจีนๆนะเพราะว่าแต่งตัวจีนสวยขนาดนี้
อืม และใกล้เข้าตรุษจีนแล้วด้วย
คือ ก็เป็นช่วงตรุษจีนเลยเราก็รู้สึกว่าต้องมาที่นี่
อ่า เออ
เพื่อประเดิม Fashion Take Note นี่ไงสาวจีนสวัสดีค่ะต้องพูดภาษาจีนไหมคะ <laughs> ทีเนี้ยพอเรามาเนี่ยเมื่อกี้ก็เลยได้เสื้อตัวนี้มา
<laughs> อืม เสื้อตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงคุณ
คืออยากซื้อมากพอรู้สึกว่าเนี่ยกำลังได้สวมใส่คำว่าประวัติศาสตร์แฟชั่น
อืม
อย่างหนึ่งเหมือนกันจริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
คุณเห็นปกเสื้อตัวนี้ไหมเป็นปกที่มีชื่อเรียกอย่างจริงจังเป็นหลักสากล
อ่ะ อ่ะว่า
ก็คือชื่อว่า Mandarin Collar
อ่าซึ่งมีรากฐานมาจากจีนแน่ๆแหละแมนดาริน
ชัวร์คุณเป็นแบบปกที่มีประมาณถ้าเอาเวอร์คือเป็นพันปี แต่ถ้าเอาจริงๆก็ไปวิกิพีเดีย แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันก็ซึมซับอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม
อาจจะไม่ได้เป็น Mandarin Collar แบบนี้จ๋าๆมันก็เป็นมีความเป็นเสื้อคอตั้งแล้วเป็นเสื้อปกตั้งแบบนี้
อืม อ่าเรียกว่า
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราจะเรียกว่า band collar
อ่า
แต่ความแตกต่างของ band collar กับ Mandarin collar ซึ่งบอกว่ามันใกล้กันมากแต่มันต่างกันตรงแค่ช่วงกระดุม
อืม อ่า
คือ Mandarin collar เนี่ยเขาจะเป็นกระดุมแบบตรงช่วงคอตรงนี้ติดกัน
ครับ คือ
ถ้าสังเกตก็คือจะแบบจะมีช่องนิดนึง
อ่า
ก็คือตั้งขึ้นมามีช่องตรงนี้
อ่านั่นคือแมนดารินคอลล่าครับ
แต่ถ้าเป็นตัว band collar เนี่ยเขาก็จะแบบมีกระดุมติดตรงนี้ไปเลย
อืม อ่า อ่าอ่า
นะฮะ
ซึ่งกำลังนิยมกับพวกมินิมอลอย่างงี้ป่ะ
ซึ่ง คือจริงๆอ่ะอยู่ช่วงนึงเขาก็ฮิตมาก แล้วเขาก็หายไปเลยนะปกแบบนี้
อืม อืม
แล้วอยู่ๆช่วงเนี้ยก็กลับมา
อ่า
สายมินิมอลสาย
ก็เป็นเทรนด์ซึ่งคือสายที่ผมเป็นอยู่วันนี้วันนี้ผมตั้งใจมินิมอลมาใช่ไหม
คุณอาจจะไม่เข้าใจคำว่ามินิมอลอาจจะแยกแยะกันผิดในคุณ
มินิมอลเนี่ย love
มิ นิมอลมาก
มินิมอล
มินิมอลต้องแบบนี้คุณไม่กระตกกระตาก
กระเป๋ากระเป๋ามาก ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า
ไม่ก็เป็นสายมินิมอลก็พวกแบบว่า Uniqlo
มูจิ
สาย MUJI สาย
อ่า
COS อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Ralph Lauren แบรนด์อเมริกันแบรนด์ก็หันมาทำอะไรกันเยอะ
คอสครับ อ่า
ก็ไหนๆก็เราพูดถึงเรื่องปกเชิ้ตแล้วเนี่ย
ครับผม
ไล่ยาวต่อเลยได้ไหมคะ
มันมีอีกกี่แบบอ่ะคุณเล่าให้ผมฟังเดี๋ยวผมอยากรู้
จริงๆอ่ะก็จะมีประมาณ 8อย่าง
อ่าฮะ
8แบบที่เป็นแบบที่เขาเรียกกันสากล
อ่าปกที่ผมใส่ไปทำงานน่ะที่คุณเห็นน่ะเขาเรียกว่าปกอะไร
นะคะ อ่าฮะ คุณใส่บ่อยๆเป็นปก narrow ก็คือจะเป็นปกที่ใหญ่
narrow
แหลมแล้วก็ทิ่มลงมา
มันคือช่วยบอกว่าคุณลักษณะของคนที่ใส่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมก็เลยชอบปกแบบนั้นเป็นพิเศษ
บอกว่าคุณเป็นคนคอใหญ่อยากสัมผัสคอจังเลยค่ะขอโทษนะคะป๋า
ขนมจีนมายังอ่ะ
คนใส่ปกแบบนี้อย่างคุณตามใส่เนี่ยก็จะมีความภูมิฐานหน่อยจริงๆแล้วปกแบบนี้มันก็
ครับ อืม
represent ความแบบมีความ formal แล้วก็เป็นแบบก็จริงๆมันก็
formal ปะอ่า
elegant นิดๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็จะเป็นปกที่ผมเลือกใช้วันจันทร์ถึงวันศุกร์จริงๆแล้ว
ใช่ก็ไปทำงานที่ปกแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการใส่ไท
ใช่
บางที่เนี่ยเขาก็จะมีกระดุมเนี่ย
อืม
ซ่อนอยู่เพื่อแบบ
อ่า
ช่วยล็อก
อ่า
ปกให้อยู่กับที่เลยแล้วก็จะได้แบบใส่ไทได้อย่างสวยงามอะไรแบบนี้
อ่า อืม
แต่ว่าถ้ามีกระดุมติดอยู่ข้างบนปกเลยนะเป็นกระดุมปกตรงนี้เลยเนี่ยก็จะเรียกว่าแบบ
ครับ อืม
button down อยากฟังภาษาอังกฤษอ่ะ
บะอัน บะอันดาว
อ๋อ
บะอัน
มีที่มาของปกอันนี้จริงๆเขามีเรื่องเล่ากันว่านักกีฬาโปโลเขาก็ใส่เชิ้ตปกติกันเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นปกเชิ้ตไม่มีกระดุมนี่แหละ
อ่าฮะ
แต่นักกีฬาโปโลเนี่ยเขารู้สึกว่าเวลาเล่นกีฬาแล้วเขารำคาญเพราะว่าปกเนี่ยเขาจะตีขึ้นคอขึ้นหน้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยสั่งให้มีกระดุมอันนี้ขึ้นมา
อ่า
อันนี้ความเชื่อหนึ่งนะว่าประวัติก็มีแบบนี้ขึ้นมาอีกปกหนึ่ง
อ่า แล้วไปอ่า
ปกเชิ้ตทั่วๆไปก็จะเป็นปกที่เรียกว่าแบบ spread collar
อืม
spread ก็คือ
แยกออก
แยกออกก็คือจะเป็นปกที่แบบแบรนด์ทั่วไปทำเลยอ่ะเพราะมันใส่ง่ายใช้ง่ายก็อาจจะไม่ได้
อ่า อ่า
formal จ๋าแต่ก็สามารถใส่กับสูทได้แล้วก็ใส่แบบไม่ต้องมีสูทก็ได้ก็จะเป็นปกแบบคล้ายๆแบบนี้ก็คือแยกออกได้เลยก็จะเป็นเชิ้ตที่
อืม อืม อืม
officer ส่วนใหญ่ใช้กันจะชอบปกแบบนี้กับผ้าลินิน
อืม อืมอืมอ่าใช่
พอรู้สึกว่าเอาไปใช้แล้วมันดู easy ดูสบายๆคือบ่งบอกความเป็น
อืมอืม
easy ไม่ได้สไตล์นะ
อ่าได้
นิสัย ปกหนึ่งที่เราก็เห็นคุณใส่บ่อยเหมือนกันคุณปาล์มก็คือ
<laughs> อ่าครับ
cut away
ครับ cutaway คือจะแหวกออกนิดนึงจะได้ใส่ tight และโชว์ tight
มันว่า formal จ๋าเลยแหละแต่มันเป็น formal แบบ
อืม
modern
อ่า
แบบ
แต่ถ้าไม่ติดกระดุมอ่ะผมว่ามัน
contemporary
casual มากนะ
อ๋อใช่แต่จริงๆแล้วใส่แบบนี้ไม่ติดกระดุมแล้วปกกระดุมสัก2-3
ใช่ไหม
เมตรน่ะ
ไปทะเล
แล้วใส่สูทแบบลินินทับอะไรเงี้ยก็สวย
อืม อืม ใช่
อะไรเงี้ยแต่ความพิเศษของปกแบบ
อ่า
cut away collar เนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะแบบเวลาคุณใส่ blazer ทับไปแล้วเนี่ยเขาจะซ่อนปกให้เลยทันที
อ่า
ปกอีกแบบหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วเพราะว่าอาจจะเป็นไม่เป็นที่นิยม
อืม ในแบรนด์ในแบรนด์
ใช่แต่ต้องขอบคุณกุชชี่แล้วก็ขอบคุณแฮร์รี่สไตล์
อ่า
ที่ทำให้ปกแบบนี้กลับมาส่วนตัวเชื่ออย่างนั้น
แฮร์รี่ไซที่ Expecto Patronum
ใช่อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าไม่ใช่อ่า
<laughs> มันจะเป็นปกที่เหมือนเป็นคอบัวนิดนี้เป็นคอมนมนอะไรอย่างเงี้ย
มีความ feminine อ่ะ
feminine มากส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าปกอันเนี้ยก็ใส่ยากแต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่มันเป็น
อืม
gender fluid เป็น genderless แล้วอะไรเงี้ยคือมันว่าผู้ชายก็กล้าที่จะใส่มากขึ้นเราก็เลยได้เห็นมากขึ้นในการใส่เหล่านี้
อืม อ่า อ่าผมเคยมีตัวหนึ่งใส่ยากใช่เพราะว่ามันจะมีความ feminine สูงนิดนึงคือผมชอบใส่แล้วต้องมี tight มันถึงจะแบบไปแล้ว complete look ได้ใช่
สุดท้ายอีกอันหนึ่งอะนะคะก็คือปกที่เรียกว่า wing collar
อืม
wing ก็ออกเสียงให้ถูก
เป็นปีกอ่ะ
ปอนไม่มีเลยเพราะว่าเอาจริงๆส่วนตัวไม่ได้แบบไปงานที่มันเป็นทางการขนาดนั้นแล้วเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มีโอกาสต้องไปงานที่มันเป็น black tie ขนาดนั้นหรือว่าเป็นแบบ
อืม อืม
white tie
ผมมีตัวหนึ่งผมตอนนั้นตัดไปตอนแต่งงาน
อ้าว
ครับ
แต่งงานแล้วเหรอคะ
อ่า
แล้วมาเสียเวลานั่งคุยทำไมฉันคิดว่าฉันจะมีโอกาสได้เธอเป็นสามี
อ่าไม่เป็นไรเมียให้มีเพิ่มได้เออใช่ใช่ใช่แต่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
จริงเหรอคะ ไม่เป็นตรงไหนตรง
<laughs>
เอาปากกามาวง <laughs> นวล
จริงๆตอนแรกพอพูด wing collar เข้าใจว่าเป็นเหมือนพี่ติ๊กเจษฎาพรสมัยก่อนที่แบบ2499อ่ะ
อ๋อไม่
ที่เป็นคิวบาร์ป่ะเขาเรียกว่าอะไรคิวบาร์
ใช่นะ Cuban shirt
เออ
คือจริงๆมันก็คือ Hawaii shirt ตัวเนี่ยมันเป็นเชิ้ตที่แบบแขนสั้นนะแต่ว่าแบบนั้นเนี่ยแนะนำนะเวลาใส่ก็คือไม่อยากให้ใส่เชิ้ตเพียวๆ
อืม
อยากให้ใส่กับ tank top
อืม
ที่เป็นแบบเสื้อกล้ามที่มันเป็นลายเส้นๆอ่ะ
อ่า
เก๋จบเลิกสาระค่ะกิน
และนี่ก็คือขนมจีบที่คุณบอกว่าอร่อยที่สุดในเยาวราช
คุณอร่อยจริงๆ
โอ้โหนี่มันเด้งขนาดนี้เลยเหรอ
คุณดูดิอยากให้ฟังเสียงความเด้งของเขา
อร่อย
ร้อน อุ้ยมือสั่น
เด้งจริงเด้ง นี่นะฮะคุณ
ไม่ออก <laughs>
เพื่อนๆ
อร่อยพูดได้คำเดียวนะนั่งร้านเขาหน้าร้านขนาดนี้จะไปแล้วนะคุณรายการวันนี้มีอะไรสักมุกหนึ่งไหมคะ
โอเค ได้ คืนก่อนครับ
ฮะ
คืนก่อนครับ
คืนอะไร
เงินที่ยืมกูไปคืนได้แล้ว ไม่ก็ยังไงก็จะตรุษจีนแล้ว จะตรุษจีนแล้วก็ซินเจียอยู่อีนะฮะมีหนี้ให้รีบใช้
ไปแล้วค่ะขอทุกคนเฮงๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะใครแชร์ขอให้รวยใครไลค์ขอให้สวยนะคะ
ยอดเลยครับ อร่อยสิเออร้านนี้อร่อยเออ
อร่อยมาก โอ้ย ตามไม่เคยกินข้าวข้างทางนะทุกคนไม่ได้กินข้าวข้างทางนานมากแล้วว่า
นานมากใช่
กลัวอะไรอ่ะ
ไม่เพราะว่าเป็นเอาจริงๆนะเป็นคนกินง่าย
เขาไม่เข้าใจคำว่ากินง่ายเว้ย
กินง่ายคือกินไม่เลือกไง
กินไม่เลือกอ่ะ
<laughs> ไม่นี่แค่เป็นไก่เป็นไข่เป็นข้าวแค่นี้กินได้แล้วกินอย่างเงี้ยทุกวันกินได้ เบิ้ลเลย
ทำไมอ่ะอร่อย
ไม่พอน้อย เราเล่นอร่อยอร่อยอร่อยเลยทำเพิ่มอีกทำเพิ่มอีก
อันนี้เอาว่ะเอาว่ะ